สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงอาโมริมสกิชฮอยรุนต้องนิ่งมากกว่านี้นะเจ้าหนู เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งบริเวณอาโมริมนะฮะผู้จัดการทีมแมนยูเองและราสมุสฮอยลุนกองหน้าของทีมต้องมีความอดทนและก็นิ่งมากกว่านี้หลังผ่านผลงานน่าผิดหวังอีกครั้งในเกม เอฟ เอ คัพที่ทีมชนะเลสเตอร์ไปได้สองต่อหนึ่งโดยปีศาจแดงพลิกสถานการณ์จากที่ตามหลังก่อนหน้านั้นกลับมาเอาชนะและก็เข้ารอบต่อไปได้สำเร็จในขณะที่แข้งทีมชาติเดนมาร์กเองนั้นก็เจอกับความยากลำบากกันอีกครั้งซึ่งตลอดทั้งเกมยิงไม่เข้ากรอบเลยและเจ้าตัวเองก็แสดงอาการหงุดหงิดใจออกมาอย่างชัดเจนแต่ว่าทางด้านของอโมริมและก็แนะฮอยรุนนะฮะต้องเล่นด้วยความอดทนและก็ใจเย็นมากกว่านี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะผมจะไม่พูดคำแย่ๆเกี่ยวกับพฤติกรรมแบบนั้นอาโมริมได้เปิดเผยถึงคำพูดกับฮอยรุนในช่วงพักครึ่งในเกมที่ชนะเลสเตอร์ซิตี้ศึก เอฟ เอ คัพโดยเขาต้องเข้าใจนะว่าบางครั้งเขาก็ต้องทำหน้าที่ของตนเองโดยที่เรียกว่าไม่ได้บอลเขาเองไม่สามารถจะหงุดหงิดขนาดนั้นได้เพราะในจังหวะถัดไปของเขาอาจจะได้เจอกับนั่งของสถานการณ์ที่ได้ประตูดังนั้นเขาต้องนิ่งเข้าไว้แต่ก็เป็น character ซึ่งถ้าคุณรู้จักผู้เล่นมากมายที่มี character แบบนั้นจากประเทศนั้นพวกเขาต้องการอะไรที่มากขึ้นเสมอพวกเขาต้องการทำประตูพวกเขารู้สึกถึงเสียงวิจารณ์เป็นอย่างมากดังนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีแต่เขาเองจะต้องพัฒนาขึ้นและกองหน้าต้องการที่เป็นอย่างแบบอาที่ดีเป็นอย่างมากในการจ่ายบอลที่ดีให้กับเขาซึ่งตอนนี้เราเองก็ไม่ได้ช่วยกองหน้าของเราในครั้งนี้มากพอนะอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าอนาคตของฮอยลุนนั้นจะอัปเกรดขึ้นได้บ้างหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงฟักเผยแต่อยากจะไปผีมากกว่าซบไก่ถาวรซะอีกเมื่องานนี้คริสเตียนฟักนะฮะนักข่าวคนดังรายงานข่าวเลยนะว่ามาสติลแตลตัวรุกที่มาเล่นกับสเปอร์ด้วยสัญญายืมตัวยังมุ่งมั่นที่จะไปเล่นกับทางด้านของแมนเชสเตอร์มากกว่านี้โดยแข้งวัยสิบเก้าปีรายนี้ตกเป็นข่าวกับหลายสโมสรในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาหลังที่ออกมายืนยันว่าต้องการจะย้ายออกจากทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกซึ่งสุดท้ายแล้วก็เป็นทางด้านของไก่เดือทองที่ไปคว้าตัวมาร่วมทีมแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้โดยมีการรายงานข่าวนะว่าปีศาจแดงเองก็อยากจะได้ตัวแตวเช่นเดียวกันแต่ทว่าทางด้านของเสือใต้ไม่ได้ค่าตัวยืมตัวห้าล้านปอนด์ทำให้ทีมล้มแผนนี้ไปจากการรายงานข่าวของฟักระบุเลยนะว่าแตวเองนั้นยังสนใจที่จะย้ายไปเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจบฤดูกาลนี้แม้ว่าสเปอร์จะมีเงื่อนไขซื้อขาดอยู่ในครั้งนี้ก็ตามทีโดยแตวได้ประเดิมสนามให้กับทางด้านของสเปอร์ไปแล้วในเกมกับคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดที่สองที่ทีมแพ้ลิเวอร์พูลไปศูนย์ต่อสี่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยคาดการณ์กันว่าจะได้เป็นตัวจริงในเกม เอฟ เอ คัพที่ทีมเจอกับทางด้านของอาร์เซนอลวิลล่าในช่วงวันอาทิตย์ที่ถึงนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้สื่อเลี่ยนเผยวาราวิชย้ายทีมแน่ในช่วงซัมเมอร์นี้ผีเตรียมรอเซ้งได้เลยเมื่อกาโชแมคคาโตสื่อดังของอิตาลีรายงานข่าวนะว่าดูซานวาราโฮวิชกองหน้าของจูเวนตุสจะย้ายออกจากทางทีมอย่างแน่นอนหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ โดยสถานการณ์ในถิ่นตูรินของกองหน้าทีมชาติเซอร์เบียกลายเป็นตัวสำรองเท่านั้นและการมาของรักนานโกโรมูอานีที่เปิดตัวอย่างร้อนแรงด้วยการทำไปถึง ห้า ประตูจากทั้งหมด สาม เกมยิ่งชัดเจนแล้วว่าเจ้าตัวนั้นยังคงนั่งยาวเลยทีเดียวโดยที่ผ่านมาวาราโฮวิชเองก็ตกเป็นข่าวในการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วแต่ว่าทางด้านม้าลายเองยังคงเก็บไว้อยู่ในทีมเนื่องจากว่ายังไม่มีหัวหอกตัวเป้าที่เรียกว่าไว้วางใจได้ล่าสุดทางด้านของสื่อแดนรองเท้าบูทระบุนะว่าวาราโฮวิชเองนั้นจะย้ายออกจากทางทีมหลังจบฤดูกาลนี้จากสถานการณ์ปัจจุบันที่ถูกทางด้านของจิเอโก้ มอกสตาเทรนเนอร์ของทีมมองข้ามไปในครั้งนี้ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็อาร์เซนอลนะฮะเป็นสองสโมสรที่เรียกว่าแสดงความสนใจในตัวของวาราโฮวิชในขณะที่ทีมในซาอุดิอาระเบียก็จับตาเช่นเดียวกันแต่คาดการณ์กันว่านักเตะจะอยู่ในยุโรปต่อไปมากกว่าโดยคาดการณ์กันว่าค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณราวหกสิบ ล้านยูโรในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้กันโชแมกกาโต้ก็บอกได้เลยนะว่าดูซานพร้อมจะย้ายทีมแล้วเรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาแล้วยังไงเรื่องแปลกเลยนะที่แมนยูสโคอึ้งอาโมริมจับเดอกูยื่นฝั่งขวาได้ไงเมื่องานนี้พอสโคแสดงท่าทีสุดงงใจที่โรเบนอาโมริมให้แพทริกเดอกูยืนเป็นแบ็คขวาในเกมที่แมนยูเฉือนชนะเลสเตอร์ทั้งที่เดอกูเล่นฝั่งทางซ้ายเป็นหลักด้วยซ้ำไปในครั้งนี้ซึ่งพอสโคตำนานกองกลางของแมนยูเองก็แสดงความไม่พอใจนะฮะและก็ไม่เห็นด้วยในการตัดสินใจของโรเวนเฮดโค้ชของปีศาจแดงที่จับแพทริกเดอร์กูไปยืนเป็นวิงแบ็คขวาในเกม เอฟ เอ คัพรอบสี่นัดที่ชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป สองต่อหนึ่ง เดอร์กูทำผลงานได้โดดเด่นกับการเล่นเป็นแบ็คซ้ายให้กับทางด้านของฝั่งเบรเซ่จะทำให้อาโมริมนั้นดึงเขาเข้ามาร่วมทีมตลาดทัพหน้าหนาวแต่ว่านัดประเดิมสนามนั้นกุนซือชาวโปรตุเกสโยกเขาไปยืนทางฝั่งขวาก่อนที่จะเปลี่ยนเดอร์กูออกในช่วงพักครึ่งในครั้งนี้ โดยเรียกว่าสำหรับตำแหน่งวิงแบ็กเนี่ยคุณได้เห็นมันครั้งแรกที่ โอ ที หรือว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยแหละครับสโคได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมเครือข่ายสังคมออนไลน์ชื่อดังก่อนที่จะลบมันทิ้งไปในเวลาต่อมาในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ชนะก็ไม่เว้น เผยคำจวกสุดเดือดดาน คีน ถึงแข้งแมนยู แม้จะพลิกเชือดเลสเตอร์ลิ่ว สิบหก ทีมในศึก เอฟ เอ คัพที่เกิดขึ้น โดยงานนี้ชนะก็ไม่เว้นนะ เผยคำจ้วกสุดเดือดดานของรอยคีน ถึงแข้งแมนยู แม้ว่าจะพลิกเชือดเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ สองต่อหนึ่ง ลิ่ว สิบหก ทีมสุดท้าย เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสี่ ก็ตามที โดยกันนี้บอกได้เลยนะว่าชนะก็ไม่เว้น เผยคำจ้วกสุดเดือดดานของรอยคีน ตำนานแข้งชาวไอร์แลนด์ถึงแข้งปีศาจแดงแมนยู ทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมของเรเบนอาโมริม ผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกส แม้ว่าจะพลิกกลับมาเอาชนะจิ้งจอกสยามในเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ สองต่อหนึ่ง ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายศึก เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสี่ ได้สำเร็จก็ตามที ทั้งนี้รอยคีนออกมาได้กล่าวบอกว่าพวกเขาแมนยูเองนั้นเล่นเหมือนคนแปลกหน้า พวกเขาดูไม่ประสานงานกันเลย แถมยังขาดพลังงาน ตลอดความกระตือรือร้นกันอีกด้วย ทีมงานของบริเบนอาโมริมก็รอดตัวมาได้จากผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น แต่คุณอย่าไปหลงกับชัยชนะในครั้งนี้เลยนะ เพราะว่าฟอร์มโดยรวมแล้วมันห่างไกลจากมาตรฐานที่ควรจะเป็นจริงๆ เพราะถ้าเลสเตอร์ซิตี้มีคุณภาพมากกว่านี้ พวกเขาควรจะปิดเกมไปตั้งนานแล้ว โดยช่วงที่แย่มากจริงๆก็คือช่วงครึ่งแรกนะฮะ มันแย่มากจริงๆนะ พวกเขาจบครึ่งโดยที่ยิงไม่ตรงกรอบเลย อย่างเกมกับคริสตัลพาเลซก็ยิงเข้ากรอบแต่ว่าสองครั้ง การดูพวกเขาเล่นในตอนนี้มันน่าเบื่อเป็นอย่างมาก ผมคาดหวังว่าทีมจะมีความเร็ว และก็พลังงานในการเข้าทำที่มากกว่านี้ ในมุมมองของผมเองนั้น มันก็เรียกว่าขึ้นมาว่านี่มาตรฐานของทีมตกต่ำลงไปถึงสุดนี้แล้วเหรอ ด้วยผลงานที่สะท้อนออกมา มันยังคงห่างไกลกับคำว่ามาตรฐานที่ดีพอ เพราะตอนนี้พวกเขาเองนั้นไม่ได้มีแม้กระทั่งพื้นฐานของทีมฟุตบอลที่ถูกต้องในครั้งนี้เพิ่มเติมเลยนะ เป็นแต่ว่างานนี้นะผมบรอยคีนนะฮะก็จ้วกใหญ่เลยนะฮะว่าแมนยูเนี่ยทำอะไรกันวะเนี่ย เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเป้าหมายชัดเจนแมนยูวางโปรเจกต์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในอีกสามปีโดยทางด้านของเซอร์เดนเบรฟอร์ดผู้บริหารระดับสูงของฝั่งแมนยูวางโปรเจกต์ Mission ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีเป้าหมายในการพาทัพปีศาจแดงนะฮะคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ยี่สิบเอ็ดภายในสามปีข้างหน้าผ่านนักเตะดาวรุ่งที่มีความสามารถที่ดีที่สุดในโลกโดยสำหรับแมนยูห่างหายจากความสำเร็จจากการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม หรือว่าเรียกว่าในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันบรมกุนซือล่าสุดนั้นเบรฟอร์ดผู้บริหารระดับสูงของฝั่งแมนยูได้เปิดตัวโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Mission ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีเป้าหมายในการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือว่าลีกสูงสุดของอังกฤษสมัยที่ สิบเอ็ด ให้จงได้ภายในช่วง สาม ปี หรือในปี สองพันยี่สิบแปด ซึ่งเป็นการครอบครอง หนึ่ง ร้อยห้าสิบ ปีของสโมสรในครั้งนี้ โดยโปรเจกต์ดังกล่าวเบรนฟอร์ดจะทำงานร่วมกันกับพนักงานของเจมส์เมอร์ตันหัวหน้าฝ่ายโภชนาการและก็สมรรถภาพที่เคยร่วมงานด้วยกันมาที่ทีมสกายทีมจักรยานชื่อดังที่มีกลุ่ม อินดิออส เป็นเจ้าของและก็ประสบความสำเร็จมากมายเพื่อเปลี่ยนแปลงการดำเนินการของสโมสรโดยจะไม่ทุ่มเงินไปกับการแก้ปัญหาทันทีแต่ว่าจะเน้นไปที่ซื้อผู้เล่นอายุน้อยที่มีศักยภาพและพัฒนาพวกเขาให้เป็นทีมที่แข็งแกร่งทั้งนี้นอกจากทางด้านของ Mission Twenty One แล้วแมนยูยังวางโปรเจกต์ Mission One ในการพาทีมหญิงคว้าแชมป์วีแมนซุปเปอร์ลีกให้จงได้ในปีดังกล่าวในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทยไมอิชิสไตล์ประจำวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ